สวัสดีครับ อีสานบ่เจ้าครับ แดดมันฮ้อนก็มาหาหลบอยู่น้ำโฮมไม่แหละ <laughs> มันจังเย็นเนาะมือชาตีนชาบ่ต้องทรมานอีกต่อไป บ่เสียเงินแม้แต่บาทเดียว อีสานบ่เจ้าเปิด ครับด้วยโรคมือชาเท้าชาหรือว่าตีนชาอย่างเสียนะพี่น้องคนเป็นกันเยอะแล้วก็ทรมานอีหลีนะผู้ใดเป็นอยู่หรือว่าผู้ใดรู้จักว่าผู้ใดเป็นกะถ้าอยากหายขาดหายแบบร้อยเปอร์เซ็นต์นะพี่น้องกะต้องเบิ่งคลิปนี้ให้จบเบิ่งให้เข้าใจนะอีสานบ่เจ้าเปิดเผยทุกขั้นตอนบ่ปิดบ่บังแม้แต่ขั้นตอนเดียวก่อนสิเบิ่งกะซอยกันแชร์เพื่อเป็นบุญทางใจแล้วก็กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจสันดอกว่า <laughs> นี่เป็นภูมิปัญญาบ่มีผู้ใดเปิดเผยมาก่อน แต่อีสานบ่เจ้าเอามาเปิดมาเผยทุกขั้นตอนแบบหายแบบบ่ต้องเสียตังค์เพื่อพี่น้องสิได้ประหยัดและบ่ทรมานอีกต่อไป เก็บเอาก้อนผักเสียนผี เก็บเอานะครับ ผักเสียนผีนะครับ เบิ้งดีๆนะครับห้ามข้าม นี่คือตะไคร้ตะไคร้นะครับนี่คือขิง อันนี้ผักเสียนผีที่ตากแห้งแล้วหั่นเป็นชิ้น อันนี้ตากแห้งบ่ได้หั่นนะครับอันนี้คือ ไปเสียนผีสดนะครับเพิ่งไปเก็บมาแล้วเขาก็เอาผักเสียนผีเอาสดก็ได้แห้งก็ได้นะพี่น้องนะหั่นหรือบ่หั่นก็ได้แล้วแต่นะครับยัดลงหม้อเลยนะครับใส่ลงไปเติมน้ำให้ท่วมโต สมุนไพรนะครับเติมลงไปตามด้วยเกลือหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับนี่เกลือนะครับเทลงไปเสร็จแล้วยกไปต้มต้มให้มันเดือดจังซี่และหม้อนี่ต้มได้หลายเทื่อนะพี่น้องว่าแต่ต้มไปเรื่อยๆอย่าให้มันบูดเท่านั้นเองนะครับแล้วก็เทลงใส่กะละมังพอประมาณนะกะละมังนะครับเอาหน่อยๆแน่รอให้มันเย็นจักหน่อยนะพี่น้องบ่แม่นว่าอุ่นนะต้อง จากอุ่นถึงร้อนนะพี่น้องนะบ่แม่นแค่อุ่นนะต้องค่อนข้างจะร้อนเขาก็จุ่มอยู่สิพี่น้องนะ ฮ้อนนะอันนี้ฮ้อนนะครับถือว่าถือว่าร้อนนะครับต้อง อยู่จังซี่นะครับ จุ่มจังเสียนะพี่น้อง จุ่มโอ้ยฮ้อนฮ้อน <laughs> เราก็พยายามแช่ไว้นะพี่น้องการแช่ให้แช่แบบนี้นะพี่น้องนะแช่ไว้เลยให้มันมิดหลังมือพู้นแหละนะครับนี่แช่ไว้แล้วก็สับเปลี่ยนนะครับสับเปลี่ยน ไปเรื่อยๆจังเสีย นะครับการแช่ตีนขออภัยนะครับเพื่อความเข้าใจนะครับก็แช่จังซี่นะครับขอให้มันท่วมหลังตีนเท่านั้นเองนะครับแค่สับไปสับมาทั้งมือทั้งตีนนะเปลี่ยนกันสับเปลี่ยนกันแช่อยู่จังซี่แหละนะครับเราทำแบบนี้ทั้งมือทั้งตีน สับกันแช่อยู่อย่างนี้จากค่อนข้างร้อนไปถึงจนเย็นนะพี่น้องประมาณจะสิบนาทีสิบกว่านาทีพุ่นแหละนะครับส่วนน้ำสิเย็นนะครับเอาประนะประมาณนั้นเลยนะครับแล้วตัวนี้เอามาอย่างวะที่ ช่วงที่เขาแช่แช่มือแช่ตีนนะพี่น้องเขาเอาตัวนี้ไปต้มต้มแล้วเอามากินจากแก้วนึงพร้อมกันเฮ็ดแบบคู่ขนานเลยนะครับกินแก้วนึงอันนี้เขา แช่มือแช่ตีนอยู่เนี่ยเขาก็เอานี่มาแก้วนึงเพื่อไว้กินนะครับ แบบควบคู่เลยนะครับถ้าเขาแช่มือแช่เท้าเนี่ยนะสองสามมือแรกนะพี่น้องมันสิรู้สึกว่าช้าขึ้นมากกว่าเก่านะพี่น้องอันนั้นอย่าไปวิตกนะครับและถ้าหลังจากสองสามมือไปแล้วมันสิคอยคอยหายช้าหายช้าลงหายช้าลงเลยแหละนะครับอันนั้นคืออาการขณะสองสามมือแรกแล้วจากมืออาการดีขึ้นจากมือสิหาย นั่นคำถามมาอีกแล้วเจ็ดถึงสิบมือดีขึ้นแน่นอนหายแน่นอนนะพี่น้องนะอันนี้ขอให้เฮ็ดตามวิธีนี่ขอให้กินควบคู่ตัวนี้น้ำนะครับขณะที่เขาแช่นี่เขาก็กินตัวนี้ไปน้ำนะครับอันนี้หายแน่นอนภายในเจ็ดถึงสิบมื้อนะครับถ้าผู้ใดอาการมากอาการหนักก็นั่นครับเพิ่มเวลาไปอีกแน่ <laughs> เฮ็ดตามนี่มื้อละสองครั้งเช้าและเย็น หายแน่นอน เน้นย้ำสองครั้งต่อวันเช้าและเย็นสมุนไพรก็รู้แล้ววิธีเฮ็ดวิธีทำก็รู้แล้วบ่เสียเงินแม้แต่บาทเดียวว่าแตหานะพี่น้องอันนี้ก็ไปหามาซะ <laughs> นี่ก็คือสมุนไพรภูมิปัญญาแบบมือชาเท้าชาอย่างนี้หายขาดหายร้อยเปอร์เซ็นต์อีหลีนะครับอีสานบ่เจ้าการันตี บ่ต้องเม่นมาถามอย่างทั้งสิ้นบอกละเอียดแล้วเฮ็ดโลดอยากหายสวัสดีครับ